โรงเตี๊ยมโม่ลาย เหมือนตอนที่จากไปข้ายังไม่ได้ตื่นเลย เหนื่อยมาทั้งคืน ฉันเริ่มหิวแล้ว ไปดูซิว่ามีอะไรให้กินไหม ท่านลุงนี่เร็วจริงๆ ส่งข้ากับท่านพี่กลับมาได้ แถมยังมาถึงก่อนท่านแม่อีก ในที่สุดท่านแม่ก็ไม่เห็น ก้นเล็กๆของข้าปลอดภัยแล้ว น้องสาว วันนี้ฉันจะทำให้เธอได้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของฉันกับพี่ชายของเธอเอง เอ๊ะ ทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ได้ หรือว่าเมื่อก่อนฉันกำลังฝันอยู่ นี่เจ้าอย่าพูดเรื่องก่อนที่โดนตีจนสลบให้จบจริงๆนะหรือ น้องสาว เธอรู้ไหม เมื่อกี้ฉันฝันว่าเธอถูกลุงแปลกๆที่พวกเราเจอก่อนหน้านี้จับตัวไว้ ในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤต ฉันตกลงมาจากท้องฟ้าด้วยพลังอันแข็งแกร่ง และพลังอันแข็งแกร่ง ฉันช่วยเธอมาจากลุงแปลกๆ เอ๋ พี่ชาย ตอนจบคงไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหม เหมือนว่าเจ้าจะกระโดดมัดตี เจ้าจะโดนหมัดตีจนสลบไปเลยไม่ใช่หรือ ฮะ เธอรู้ได้ยังไง เพราะข้าก็ฝันแบบเดียวกัน อะไรกัน นี่พวกเราฝันเหมือนกันเหรอ คือว่าที่พี่พูดเมื่อกี้มีรายละเอียดอยู่เล็กน้อย อย่าไปใส่ใจเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ก็แค่นี้ก็เชื่อแล้ว พี่ชายหน้าโง่ๆของฉัน วันต่อมา ถึงแล้วครับ ที่นี่ก็คือที่อยู่อาศัยของอาจารย์ลุงเย่ ว้าว ลุงเย่เปิดคลินิก ลุงเย่เปิดคลินิกใหม่ คลินิกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ท่านแม่ หมอเย่เสี่ยวโปเก่งกาจเหมือนท่านแม่หรือไม่ มาเร็วกว่าพวกเราแค่ครึ่งปีก็มีทรัพย์สินมหาศาลแบบนี้แล้ว ยังต้องประจบประแจงอีก ถ้าหมอนี่สามารถมุ่งเน้นไปที่วิชาแพทย์ได้สักอย่างสักหน่อย ก็คงเหนือกว่าฉันนั่นแล้ว ไปกันเถอะ ไปหาอาจารย์ลุงเย่ของพวกเจ้ากัน ท่านหมอเย่ ท่านหมอเทวดาเย่ ข้าป่วยหนักจริงๆ ท่านช่วยตรวจชีพจรให้ข้าหน่อยสิ หมอลู่เย่ ช่วงนี้หน้าอกฉันรู้สึกเวียน ช่วงนี้หน้าอกฉันรู้สึกเวียนหัวมาตลอด เธอลองลูบๆดูซิว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า แม่นางทั้งสอง พวกท่านไม่ได้ป่วยจริงๆ ไม่ต้องมาให้ข้าดูทุกวัน ท่านหมอเย่ ข้าบ้าไปแล้ว หรือเป็นเพราะว่าใส่เสื้อผ้าแล้วไม่สบายงั้นเหรอ งั้นข้าจะถอดเสื้อผ้าออกเดี๋ยวนี้ ไปหนิงยวน นางสารเลว คิดจะถอดเสื้อผ้ามาอ่อยท่านหมอเทวดาเย่หน้าไม่อาย หลิงเมิ่งเหยา เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันสู้ ว่าสู้ฉันไม่ได้ เธอกลัวแล้วใช่ไหม แกเนี่ยนะ จะมาแย่งคุณหมอเย่กับฉัน คุณหมอเย่ไม่มีทางชอบคนตัวเล็กๆอย่างแกหรอก ข้า หมอเทวดาเย่ไม่มีทางชอบผู้หญิงที่ชอบอ่อยอย่างพวกเธอน่ะ นายอิจฉาฉันก็เพราะนายไม่มีอะไรให้ทำ ข้าต้องให้ท่านหมอเย่ตรวจดูอาการข้าต่อไป นายถอดฉันก็ถอดด้วยสิ ฉันก็มาหาหมอด้วย นี่ พวกนายหยุด หยุดนะ ที่นี่คือโรงหมอ